เพลงแบบ
เพลงเพลงสากลแต่จะเป็นสากลของ
อ่า ใช่แต่ว่า ประเทศไหน
ลองรอลุ้น เพราะว่าที่แรกให้ให้แฟนคลับที่เข้ามาดู
<laughs> ต้องรอดู
อี พี Final เนี่ย ได้ดูเป็นที่แรกสำหรับโชว์ของเราทั้ง
ใช่
สี่ คนไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้แต่ละคนเตรียม part ของเรื่องการนอกจากการแสดง แล้วก็มีโชว์เต้นแล้ว จะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆที่มาไหมครับสำหรับคู่เรา
เซอร์ไพรส์ก็
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะก็จะมีประกาศอะไรบางอย่าง
หึ
อืม
ไม่รู้บอกได้แค่นี้
ไม่รู้
ประกาศแต่งแต่งงานหรือว่าประกาศคบกันงี้ป่ะเอาพูดเล
ดีกว่า ไม่
<laughs> ช่งชงเหรอชงเหรอชงเหรอเออ
น <laughs> ชง
ค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
อืมตัวน้ำล่ะครับ
ค่ะ
มาเสิร์ฟอะไรบ้างครับกับเฮง
ของ อืม เอาจริงๆเมื่อกี้พี่เฮงพูดแล้วเนาะว่ามีเพลงเพลงหนึ่งแล้วมัน
มีเพลงครับมีเพลง
วันนี้ของเรามีประมาณสองเพลงพูดเลยละกัน
ไม่คือตอนนี้นี่ยังเหงื่อแตกมืออยู่เลย
เออ
เพราะว่าเขินจาก
ใช
ซี่รีส์ล่าสุดก็
อ๋อ
ครับฮะ
โอเค
นั่นแหละฮะ
เอ้ย
ก็
ยัง
มีส
ถึงว่าวันนี้ไม่ค่อยมองหน้ากันเลย
เฮ้ย
อืมเขาวันนี้
ยังยังไงสิ
อืม
เขาสวยมากฮะ
อื
อื
เขาสวย
อืม
มไม่ได้พูดเรื่องงานละเออ
เขาสวย
ม
<laughs> อะไรละเล่นก็เราก็มีวันนี้เรามีประมาณสองโชว์ซึ่งอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงไทยนี่แหละแล้วก็คิดว่าเพลงเนี้ยทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าตอนเราเลือกเพลงแล้วแบบเราได้ฟังเราก็แบบเนาะมันแบบเล่าเรื่องความรักของแบบตัวละครป๊อกกับแทนได้แบบดีมากๆค่ะ
ใช่ ดีมาก
ครับสำหรับโค้งสุดท้าย อี พี สุดท้ายแล้วมันจะมีพลิกล็อกอะไรไหมครับสำหรับการดูวันนี้
พลิกล็อก
พลิกล็อก
เออ
ไม่
มีมีมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีพลิกล็อกเป็นลงล็อกทุกตัวละคร
อ่าใช
ใช่
เลย
่
แล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบคลายปมบางอย่างว่ายัง
อืม
ใครปมใหญ่
ไงซิเหมือนว่าปัญหาทุกปัญหาที่เราเจอมาเนี่ยสิบเอ็ดสิบสอง อี พี เนี่ย อี พี สิบสามเนี่ยก็คือจะแบบปัญหาทุกอย่างก็คือจะคลี่คลายแล้วค่ะ
จบด้วยความยินดีเหมือนมาเป็นสักขีพยานให้กับคู่เขาใช่ไหมครับสำหรับวันนี้
อืม
คู่เธอด้วยหรือเปล่า
อ่าต้องรอด
อื
ูอ่าต้อง
เป็นสักขีพยานให้กันและกัน
ม
ให้กันและกัน
ครับ
เออ
feel
ให้ความ
ถูก
นั้น
รักของพวกเรามันประจักษ์สู่สายตาโลกในวันนี้ครับ
เอ
เออ
ทุกคน
ออะไรแบบนั้นค่ะ
ต้อง
พูดถึงกระแส อี พี ที่ผ่านมาหลาย
อืม
ๆ คนก็พูดถึงอยู่ มันมีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ ที่หลาย ๆ คนรอลุ้นว่าเฮ้ยวันนี้โค้งสุดท้ายมันมา มันจะตรงกับความลงเอยหรือเปล่าสำหรับในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
กระแส อี พี ที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อู้ ดุเดือดอยู่เนาะเพราะว่า
เราว่าถ้าถ้าพูดถึงถ้าให้เราพูดถึงคู่ตัวเองอาจจะเขินผัดกันพูดดีกว่า
อืม ผัดกันพูดดี
อ่
อ่า
กว่า
า
ถ้าเป็นฝั่งคู่นั้นน่ะ ผมคิดว่าสำหรับตัวผมนะ
เออ
ที่ถอดทุกอย่าง part ตัวละครแล้วออกมานั่งดู คือรอมานานมากที่แบบว่าจะเห็นกี้อ่ะโดนพีมตามพูดเพราะๆพูดหวานๆใส่ แล้วก็คือทุกคนก็จะได้เห็น moment เวลาเขาอยู่กันสองคน ซึ่งมันน่ารักมาก
ใช่มันน่ารักมาก
บวกกับว่าอยู่กันสองคนที่ออนเซ็นอย่างเงี้ยหรือแบบที่แบบอะไรเงี้ยแล้วเขา จังหวะจุกจิกอยู่ใกล้ๆกันคือเขาน่ารักสองคนเนี้ย
ใช่นี่นี่ชอบซีนที่ อยู่อยู่บนที่นอนที่อยู่ตรงพื้นอะ
อ๋อ
เออแล้วแบบจุ๊บกันไปจุ๊บกันมาเพราะว่าเนี่ยอยู่หลังมอพอดี
อืม
มันธรรมชาติแล้วก็แบบมันน่ารัก
อ๋อ
อืม
อืม
อ่า
อมยิ้มกันเลยเดี๋ยวอมพวกผมก็อมยิ้ม
อ่ะเฟเมครับพอพูดถึงซีนหวานของพวกเราแล้วเราประทับ
ฟิน
ค่ะ
ใจในซีนอะไรของเขาหรือกระแสแบบที่เราคิดว่ามันจิ้นของคู่เขาบ้างครับ
อู้ของเขาค่อนข้างตะลึงเลยค่ะเปิดมา
อืม
ดีพูดตะลึงนะเมื่อกี้ตะนึกว่าจะบอกว่าตลกตอนแรกอะ
ไม่ใช่
ตะลึง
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 ตะลึงไม่
อยู่ใช่ปะ
ตะลึง
ตลกนะเอาจริงๆดูแล้วแบบมันเขินมันมีความน่ารักแล้วนี่แบบตอนอัด react กั้นเสียงไม่อยู่
อืม ใช่
นี่แบบโหยหวนกันมาก
หรอเออเดี๋ยวรอดูเลย
ใช่ไง เออดีดีมากคิดว่าเป็นเป็น mood อีกตัวละครที่พอมันมาเข้าด้วยกันแล้วแบบ เออดีไปหมดเลยน่ารักปอเขาตัวเล็กตัวน้อย
อืม เออ ลักกี้ไม่ห่วงเพื่อนเหรอ
ห่วงนิดนึงแต่ว่าเออสักทีไปเหอะอยู่กันมานานแล้ว
ไปเหอะอ่ะ
อืม วันนี้โค้งสุดท้ายแล้วจะมีเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกอาจจะแฟนๆอาจจะได้เห็นภาคต่อหรือเปล่าหรือยังไง
อุ้ย
เฮ้ย
หรือว่าจะมีตัวละครหรืออะไรยังไง
อุ้ย อุ้ย
พอบอกจะบอก
เออ
ภาคต่อเหรอคะ
เสิร์ฟได้ไหมครับ
เอางี้หรือเราพูดเลยว่า ภาคต่อมัน มันไม่มีแต่มันมีเซอร์ไพรส์อย่างอื่นแทน
อ่ะอ่ะ
อ่า
ไง
ใช่ใช่
มีสะพายอย่างอื่นอ่ะซึ่งเอาจริงนี่สองคนยังไม่รู้เลยนะ
ใช่
ใช่
อ้าวเหรอ
จริง
เอา
<laughs> เรียกได้ว่าถ้าเกิดจบแล้วก็อาจจะได้เห็นพวกเรามารวมตัวกันอีกสำหรับโปรเจกต์นี้
กันอีก อะไร feel นั้นไหม
เอ
อ๋อใช่ใช่
ออาจ
อ่า feel
ใช่ใช่
จะเป็นอย่าง
นั้นแต่อาจ
ใช่
นั้น
จะอะไรก็แล้วแต่อาจหรืออาจจะเป็นแบบมีเรื่องถัดไปหรือเปล่าหรือยัง
เอ
อืมคือ
ไง
อ
อืม
บอกไม่ได้ยังพูดไม่
เขา
อืมจะ
ได้
ผู้จัดการ
เพราะว่าน้องๆ
spoil
ยืนจ้องอยู่ค่ะตอนนี้ใช่
กลัวหลุด <laughs> อ่ะ
พูดยัง
เจ
ไม่เป็นไรครับนั้นฉะนั้นให้ฝากถึง
ไงได้บ้างเนาะ
อี พี สุดท้าย วันนี้ได้มาร่วมดูกับแฟนๆด้วย ถือว่าเป็นสักขีพยานกับพวกเราคู่นี้
ค่ะ
อ่า ให้ฝากแล้วก็ให้ติดตามกันครับ เผื่อจะได้ติดตามหรือจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ แบบอยู่กับเราตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่งยัน อี พี สุดท้ายขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ เห็นกันตั้งแต่แบบ อี พี แรกๆเลยก็ขอขอบคุณมากๆแล้วก็เอ่อ ฝากติดตาม อี พี นี้ด้วยมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบทสรุป เนาะจุดจบอะไรเงี้ยทุกอย่างที่มันแบบว่า complete มากๆค่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ รักปากแข็งนะครับขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม
ทุกๆคนมีความหมายกับรักปากแข็งมากๆจริงๆครับแล้วก็วันนี้มาเก็บความทรงจำไปด้วยกันครับ
ค่ะ
เป็นไงครับ
ก็ ค่ะก็อยากขอบคุณคนดูทุกคนค่ะแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนักแสดงทุกท่านพี่ๆนักข่าวหรือว่าทุกคนที่ทำให้ซีรีส์ของเราเป็นที่รู้จัก
อืม อืม
ก็อยากขอบคุณมากๆในระยะเวลาตลอด สิบสาม อี พี ที่ผ่านมาวันนี้ก็เออสิบสอง
สองเดือน
อี พี ที่ผ่านมาวันนี้ก็ อี พีสิบสามก็
สองเดือนค่ะ
เอ่อ อยากให้มาร่วมส่งตัวละครทุกตัวกลับสู่นิยายกันค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามพวกเรามาจนถึงโค้งสุดท้ายค่ะแล้วก็วันนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่เราส่งตัวละครกลับเข้านิยายแต่ว่าแอปแดงยังมีให้ดูวนได้นะคะดูได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ฝากบอกต่อเนาะบอกต่อ
ฝากบอกต่อค่ะ
เออ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
นะค
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว insert ก่อน
ค่ะ
ะ
นะครับ
ได้ครับ
ขอกล้องนี้หนะครับกล้องนี้หนะ หนึ่งสอง